ค่ะพี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อผู้ติดตามชมช่องนางน้อยชาแนลมื้อนี้เอามาตอนกลางๆเลยค่ะ มื้อนี้พอแล้วก้อยปลาค่ะก้อยปลานิลนะคะตัวใหญ่ๆเลย ตัวละโลกว่าพุ่นละ บ่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกเอาขั้นตอน เห็นบ่คะนี่หมดแดงส้มเด้อค่ะเด้อนี่
บ่ได้เลย
เราคั้นความนัวต้องบังเกิดแน่นอนค่ะ คั้นจนให้มันเต็มที่
เอามะนาวมาใส่ไป
ใส่น้ำปลาแดก เครื่องปรุง น้ำปลาร้าผงนัวเด้อค่ะเด้อเพิ่นใส่ลงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้เพิ่นคั้นแล้วก็มาคั้นเอาส้ม จากมดแดงส้มนี่ค่ะเพิ่นตำซะก่อน นี่พี่น้องว่าไปได้ถ่ายเอา มาถ่ายเอาตอนกลางๆแล้วมื้อนี้พักเต็มถาดเลยค่ะพัก
เอามาใหญ่หน่อยนึง
เราบอกว่ามันยังบ่ได้คั้นนี่ต้องให้มันแบบ หันบ้านบ้านนางน้อยเอิ้นหัน ให้มัน เราใส่มะนาวเพิ่มลงไปค่ะส้มจากมดแดงส้มเนี่ยมันบ่ส้มบ่พอ อันนี้น้ำปลาแดกเด้อค่ะเด้อ
พอพอ
ตักออกมาจากไห เราคั้นนะ ก้อยปลานิลต้มปลานิลค่ะวันนี้เมนู บ้านๆของเราใส่มือเลยค่ะมือนี้มือเราคือสีขาวค่ะ
เหม็น
<laughs> เนาะยาย
เหม็นเท่าไร
เหม็นแล้ว เมนูนี้ลูกเขยเพิ่นอยากเรียกร้องกันทั้งเฮือนเลยล่ะค่ะ อยากกิน เอานวดเข้าไป
อืม ได้แล้วบัด
เราเอาน้ำมันนี่แหละค่ะ บีบคักๆ บรรจงเลยได้ค่ะบีบ บีบเอาจนน้ำมันออก จักมันเหลืองอย่างกันแน่เนาะ
มาส่งลูกโรงเรียนนะ
เว้าหยอกเรา
ไปส่งโรงเรียน
พอปั้นแล้วมันก็สิเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ เอาน้ำออกน้ำอันนี้เดี๋ยวไปเบิ่งตามขั้นตอนของคุณตาเพิ่นเห็น ตัวละโลกว่ามันเนาะยายปะเนี่ย
เออ
ใหญ่อีหลีเลยค่ะ ก้อยปลานะคะวันนี้ก้อยปลาใส่มดแดง กสิเรือน้ำมัน
ขึ้นไปน้ำเป็น
เออขึ้นมาแล้ว
เลยค่ะเด้อ ดูค่ะ ยายเบิ่งแน่ คั้นออกจากอันนั้นไปแล้วอันนี้ก็ไว้ใส่อันนั้น น้ำต้ม เบิ่งดูพี่น้องพักกินเป็นสวนอีหลีเด้อค่ะมื้อนี้ ผักกระเดา ผักตั้งโอค่ะ ผักกาดซอย ปลูกเองได้เพิ่นว่า เมียคุณโอ๊ตบอกว่าปลูกเองอยู่ตลาดเป็นถาดอีหลีพักกินมื้อนี้ แบบสะใจไปเลยค่ะ แล้วเราเอาน้ำที่คั้นออกจากป่านะคะ น้ำนัวมันนี่แหละมาตั้งไฟค่ะ กำลังควันขึ้นละพี่น้อง ต้มเลยค่ะพี่น้องเบิ่งดู
ใหม่ขนาดนักเลย
เต็มหม้อเลยค่ะ เฮ็ดกินหลายคนมันก็แซ่บค่ะ อันนี้ต้ม
นั่นนี่บ่มันติดอยู่บ่
ก้อยแล้วก็ต้ม
มันบ่ได้ติดจักเม็ดเลยนะฮะ
ยังบ่ได้ปรุงค่ะอันนี้ต้มซื่อ พอมันเดือดแล้วก็เอาเนื้อปลาที่คั้นไว้เนี่ยลงคนเลยค่ะ พอน้ำมันเดือดล่ะ ตอนนี้กำลังคนมีตา
เฮ็ดน้ำลาวด้วยกันเด้อหอม
เฮ็ดยัง
อยากเราใส่เฮ็ดน้ำลาวด้วย
<laughs> คนค่ะมือล้วนๆ พอน้ำอ้ออันนั้นมันเดือดแล้วก็เอาเนื้อปลาที่คั้นไว้นี่ลงคนมันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ อืม ยังเปิดไฟมันบ่นี่
อืม
ไฟนี่ก็ยังอันนั้นอยู่เด้อค่ะเด้อกับบดเชิงว่าก้อยดิบหรอกค่ะ
ปรุงแล้วว่าก็คู่อันขี้ปลานี่
เดี๋ยวก็เอาขึ้นมาหน่อยไหมยังบ่ได้
มีอ้อขี้ปลาไหมคะไข่อันขี้ปลาออกจากนี่ ออกจากตัวปลา อืม อ่ะค่ะพี่น้อง ใส่ปลานิล ข่าตะไคร้ใบมะกรูดปรุงรส บ้านเฮานี่แหละค่ะน้ำปลาผงชูรสนี่แหละค่ะ มาปรุงก่อนนะคะเด้อนำมาก่อนอันนี้คุณอ้นเพื่อกับ <laughs> ซอยหอม ใส่ไปแล้วค่ะผงนัว พริกขั่ว
เอาผงชูรสมา
พอออกจากเตาแล้ว ก็คั่วนำมาค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่ลูกเขยเพิ่นอยาก วาดวางไว้ตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> แต่ได้กินทุกคนนั่นแหละค่ะเฮ็ดกินนำกันเมื่อเทือนนี่แหละ
ผัวพี่น้อยอยากขึ้นค่ะ
เออเออ
เคยคนนั้นนะ
ให้เรากินแน่เถอะ
ใจเลยค่ะคนนั้นนะครับ
จะหมดตัวคนละแบบนี้
หอมซอยไว้เด้อค่ะเด้อหอมรวม
มาใส่ในน้ำหอมค่ะ
ซิมเบิ่งเป็นได
บ่เป็นตาเลย
อืมบ่เป็นตาล่ะวะเอาหอมใส่แล้วค่ะ
ปลาที่ยกนี่สี่ปลาเมื่อโค้ข่มตัวนี้ครับ
ใส่หอมก็คือขั้นตอนสุดท้ายเลยเด้อพี่น้องเด้อใส่หอมแล้วกะ
ต้ม
คือพร้อมที่จะรับประทาน
ลวกเลย ตัวนี้คมมีได้ผม
เสร็จแล้วค่ะก้อยปลาค่ะก้อยปลานิล
ผมแห้ง
อืมสุดยอดความแซ่บแล้วล่ะค่ะ ซิมหลายรอบแล้ว อันนั้นไว้ใส่ต้มเรือนะคะ เอาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแน่ เดี๋ยวเบิ่งตอนตักใส่จานค่ะ มาเด้อค่ะเด้อบาดนี้ ก้อยปลามันอยากย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อ แสงแดดใสๆจักหน่อย เบิ่งผักกินด้วยค่ะเด้ ผักกระเดา
เบลกินอะไร กินไม่ได้นะเนี่ย
ต้ม อันนี้ อันนี้อ้อขี้มัน อันนี้ อืม
ใส่ผักกระเดานั่นแหละ
โทษโทษโทษ
ความโมหนา
ข้ามหัวยาย คุณอ้นอาสวัสดีค่ะ พี่เบลล่าไว้กินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สู้คู่สู้คนค่ะข้าวเหนียว ฮ้อนๆเหมือนโต๊ะโต๊ะเก่าตัวเดิมแล้วค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลง แซ่บบ่อ้นเอ้ย
แซ่บครับ
สูดน้ำโก๊กๆเลยนะคะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมทุกช่องค่ะสุผู้สุคน
มันเอาผักกระเดาใส่น้ำเอิญ
ผักกระเดาใส่น้ำบ่
เออตัวนี้ขมขนาด
อันนี้โอ๊ะขี้ปลาสูตรคุณอ้นเพิ่นเอาผักกระเดาใส่น้ำอันนี้สูตรพ่อเฒ่า <laughs>
แกะให้ดูมัดนึงเอออัน
แกะอันให้เราในการนึง
การนึง
มาเด้อค่ะเด้อ มาแซบนำกัน สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ